สวัสดีครับ ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ รายการใหญ่ครับ ONE ลุมพินีนัดที่ หนึ่งร้อย คืนนี้แหละครับ สิบสี่ มีนาคมที่เวทีมวยลุมพินี ชอบเหมือนกันตามไปนะครับ คู่หนึ่ง เอ็ม เอ็ม เอ ตามครูเบสไปนะครับ วงกลมไว้ให้ละ ไปที่คัตสึอากิจากญี่ปุ่นนะครับ คู่สองเนี่ยจัดไปที่ญี่ปุ่นอีกนะครับ ตัวนี้เคยมาต่อยแล้วโยตะ ชิเกมุริเนี่ยเคยมาต่อยแล้วชนะน็อกด้วย หมัด หนักใช้ได้นะครับ ตามไปที่โยตะชิเกมุริคู่ที่สามทรงจิ้งนานครับได้เปรียบน้ำหนักด้วยนะ รู้สึกจะมาเกินนิดนึงนะฮะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็คู่สี่ทรงชัยน้อยตัวเล็กกว่า แต่ก็ยังดูหนักแรงแข็งแรงกว่านะครับ น่าจะผ่าน ตีใหญ่ได้นะครับ และก็คู่ห้าเนี่ยโอ้โหวันนี้ชอบ ชอบสตีเฟนเออร์วินผมดูใหญ่กว่าแล้วฟอร์มหลังดีมาก ที่ต่อยกับเด่นเกียงไกรสิงห์มาวินอ่ะโอ้ฟอร์มหลังติดตา ส่วนไอ้เจ้าสอนศึกน้อยล่าสุด ชนะสิงห์สอโชคมีชัย ฟอร์มไม่ติดตาเท่าไหร่ เอาเป็นว่าผลงานไฟหลังสตีเฟนเออร์วินเข้าตากว่าตามไป คู่ หกนะครับ แสงอาทิตย์เจอกับซูปาเยจันคู่นี้ถ้าเกิดเป็นกติกามวยไทยนะ ผมว่าซูปาเยจันมันจะมีโอกาสพลิกชนะมากกว่า แต่ว่าเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งผมผมก็เลยมองว่านวมใหญ่เนี่ย มันจะพลิกมันจะพลิกยากกว่านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ผมว่าวันเนี้ย basic สากลของแสงอาทิตย์น่าจะช่วยได้เยอะในการชกคิกบ็อกซิ่งส่วนอาวุธมวยไทยเนี่ยเขามีเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับ แต่ rate มันแพงเวอร์ไปหน่อยนะ ก็พิจารณาเอาแล้วกัน แต่ว่าเบื้องต้นชอบแสงอาทิตย์นะครับ ไม่เป็นแลกไม่ไปบวกนะ ดักเก็บกินเอานะครับ เลือกออกเอาดูว่าดีกว่า นะชอบยังชอบแสงอาทิตย์ ส่วนคู่เจ็ดก็ยังชอบชาโดนะ ผมมองว่าอัสซันวาดานีลาดเนี่ยต่อยช่องแปดประจำหมัดใช้ได้ แต่ผมดูว่าอาวุธอย่างอื่นเนี่ยสู้ชาโดไม่ได้นะครับ ประกันหมัดอย่างเดียว หวดเน้นๆ ชาโดเข้าวินนะครับ คู่เจ็ดก็เช่นเดียวกับ พันพยัคฆ์นะครับ ก็คล้ายๆชาโดแหละประกันหมัดอย่างเดียว ผมว่าวันเนี้ยซี่โครงลวนมาจิสเซอรี่มีแต่หมัดนะครับบล็อกดีๆ หวดเน้นๆ น่าจะผ่านได้จัดไปที่พันพยัคฆ์ เจ้าเสือใหญ่ครับสดกว่าเยอะเลยนะครับ ผมว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดวันนี้เจ้าเสือใหญ่ มีโอกาสชนะสูงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดชนะน็อกสวยๆ ก็น่าจะมีโอกาสได้ลุ้นสัญญาด้วยนะครับ สดกว่าเร็วกว่าหลากหลายกว่านะครับ จัดไปที่เจ้าเสือใหญ่ ส่วนคู่สิบคู่นี้คู่คี่มากนะครับเลดเบียดที่สุดในรายการวันนี้เลยนะครับ เสือคิมกับคมอาวุธ รู้สึกจะเสมอเสือคิมมั้งนะครับ เพราะว่าคมอาวุธช่วงหลังนี่โอ้โหต้องยอมรับว่าเขาดีมากล่าสุดชนะน็อกพันลิตรแบบโอ้โหแข็งแรงอ่ะยิ่งชกยิ่งแกร่ง นะครับจุดเด่นอยู่ที่สภาพร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงมากแต่ว่าวันนี้เสือคิมได้ใหญ่ นะครับอาวุธก็ผมว่าไม่ต่างกันนะเพราะว่ามันประเภทชอบแลกชอบบวกทั้งคู่ มันก็อยู่ที่จังหวะใครจังหวะมันแต่ทีนี้เนี่ยจุดเด่นที่เสือคิมได้เปรียบคือรูปร่าง นะครับก็ยังไงก็ต้องอิงมวยที่รูปร่างใหญ่ไว้ก่อนจัดไปที่เสือคิมนะครับ แต่ว่าทรงเนี้ยผมดูเสือคิมมันชอบนะประเภทชอบแลกชอบบวก อ่ะออกตัวใหญ่แล้วกันเสือคิมนะครับสินสมุทรเจอนิกกี้โฮสเกนครับไฟที่แล้วเนี่ยสินสมุทรต่อยกติกามวยไทยชนะน็อกนะครับด้วยหมัด ไฟนี้มาต่อยคิกบ็อกซิ่งนะครับซึ่งเป็นกติกาที่นิกกี้โฮสเกนถนัด แล้วก็ขยับ weight ขึ้นมาอีกห้าปอนด์ นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผมก็ยังชอบสินสมุทรตรงที่ว่ามันสดกว่าหนุ่มกว่านิกกี้โฮสเกนอายุสี่สิบเอ็ดแล้วอะ สินสมุทรสามสิบ ประมาณนะครับยังไงก็ยังต้องเอียงมวยที่อาวุธ อ่ะยังเอียงมวยที่หนุ่มสดไว้ก่อน แล้วก็ชกในประเทศไทยก็ยังเชื่อว่าความได้เปรียบยังอยู่ที่สินสมุทรนะครับถึงแม้จะเป็นคิกบ็อกซิ่งแต่ก็ตามแต่ผมดูว่า ค่ายวีน่ามวยไทยที่ที่สินสมุทรซ้อมอ่ะมันมีพวกคิกบ็อกซิ่งเก่งๆเยอะก็น่าจะได้วิชามาจากตรงนั้นไม่น่ามีปัญหาจัดไปที่สินสมุทรนะครับส่วนคู่เอกเนี่ยแหมผมเชื่อว่าหลายคนชอบอิบรากิมเพราะว่าหมัดมันดี สองไฟแรกเนี่ยชนะทั้ง ดวงสมพงษ์แล้วก็ชนะน็อกทั้ง ยามินแต่สองคนนั้นมันถอย มันทรงถอย ที่ผมชอบเมืองไทยเพราะว่ามันเป็นทรงเดินผมเชื่อว่าวันนี้เดินติดติดถึงตัวนะครับเจอลูกแบบ ลูกอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ลูกหลากหลายถึงตัวตลอดของเมืองไทยเนี่ยผมว่าอิบรากิมก็น่าจะชกลำบากเหมือนกัน เพลงศอกวันนี้น่าจะได้เห็นนะครับสำหรับเมืองไทยอ่ะกัดฟันลองไปที่เมืองไทยครับ เดินถึงตัวบี้ถึงตัวพลิกได้นะครับจัดไปที่เมืองไทยศอกพีดิบวันนี้บล็อกดีๆนะอย่าหลวมนะเมืองไทยถ้าหลวมนี่ก็มีโอกาสหล่นเหมือนกันเป็นไปได้หมดนะครับแต่เชื่อว่า อิบรากิมไม่เคยเจอทรงนี้ถ้าเกิดเจอทรงนี้บี้ถึงตัวจัดไปที่เมืองไทยนะครับอ่ะสามตัวตรงผมจัดไปที่ทรงชัยน้อยชาโด และเจ้าเสือใหญ่มีแต่แพงๆนะ ทรงชัยน้อยชาโดเจ้าเสือใหญ่อีกตัวหนึ่งใส่ไปที่สตีเฟนเออร์วินถ้าใครขอสเต็ปสี่จัดไปรวยๆเฮงๆทุกท่านสวัสดีครับ